กวางตุ้ง อือหือ อร่อย
อร่อยแล้วเหรอ
อร่อยมาก
เมนูมัดใจสามีวันนี้ดิฉันขอนำเสนอเมนูกวางตุ้งฮ่องเต้น้ำมันหอยกันเลยค่ะเริ่มจากการที่เราจะหั่นกระเทียมนะคะ
ดิ ผัด แล้ว
หั่นแบบนี้เลยเนาะก็ทุบน้องแล้วก็ปอกน้องนะคะ
แล้ว
จากนั้นนะคะเราก็จะสับให้ละเอียดแล้วก็เราไปแยกก่อนนะจ๊ะพอเราไปแยกเสร็จแล้วใช่ไหมแกก็จะหั่นหมูแล้วช็อตตอนหั่นหมูไปไหนวะนั่นแหละค่ะพอหั่นหมูเสร็จนะคะถึงกวางตุ้งฮ่องเต้ของเราแล้วจริงคือไม่เคยรู้จักมาก่อนว่าอีกวางตุ้งฮ่องเต้คืออะไรไม่คิดว่ามันจะอร่อยด้วยซ้ำคือก็แบบงงๆว่าเอ้ยทำได้ไงวะเมนูนี้
พอ เรา ก็ อัน
แต่อย่างที่เห็นต้นคลิปเขามันอร่อยมากพอหั่นน้องฮ่องเต้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปล้างน้ำกันเลยค่ะ มาเข้าสู่ของช่วงวิธีการปรุงนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันแบบนี้ก่อนเนาะอีกูลืมเปิดลืมเปิดไม่พอนะคะ เราก็ต้องแกะก่อน พอเราแกะน้ำมันเสร็จนะคะ เราก็จะแกะได้แกะได้แล้ว เราก็หยอดน้ำมันไปแบบนี้นะคะ พอหยอดเสร็จปุ๊บมึงน้ำมันกระเด็นใส่กู พอน้ำมันกระเด็นใส่นะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของกระเทียมที่เราได้ทำการสับไปแล้วเรียบร้อยนี่ค่ะใส่กระเทียมไปให้หมดจดเลยแม่
กระ
ใส่เสร็จยังได้ยังขั้นตอนต่อไปจะเอายังพอใส่กระเทียมเสร็จนะคะ
อ่ะ
เราก็จะมาที่จริงต้องผัดให้เหลืองก่อนนะแล้วค่อยใส่จากนั้นนะคะ
อัน หมู
พอผัดหมูจนแบบมันได้ที่ได้ทางอ่ะดูเริ่มสุกแหล่ไม่สุกแหล่ก็เริ่มใส่ซอสฝาเขียวอันนี้อร่อยมาก
ก็
ซอสฝาเขียวไม่พอค่ะ ต่อไปก็จะเป็นซอสแม็กกี้1ช้อน แล้วก็อะไรอีกอ่ะ อีฮ่องเต้ไงฮ่องเต้ แต่ว่าเอาอันที่มันเป็นก้านไหมเขาเรียกว่าก้านปะนั่นแหละค่ะก็ใส่ลงไปก่อนแล้วจากนั้นนะคะ
ก้า แล้ว
เราก็จะใส่ในส่วนของน้ำตาลค่ะไม่ใช่โปรตีนเด้อที่ใส่พอใส่น้ำตาลเสร็จนะคะ
ไม่
เราก็จะใส่รสดีกันเลยแหละเพิ่มความอร่อยผมร่วงอย่าบอกใคร
นี่
ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำเปล่าเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาผัดมันเริ่มยากอ่ะมันติดกระทะแล้วกระทะมันไม่ค่อยจะดีแล้ว
เวลา
คือสปอนสามารถเข้าได้นะอยากได้กระทะใหม่ค่ะ
หนู
ขอแบบว่าเทฟลอนอ่ะ อันนี้มันไม่ค่อยร่อนแล้วในเรื่องคือหนูทำข้าวบ่อยจนมันที่ร่อนออกหมดแล้วอะแล้วก็ใส่ใบมันแล้วก็จบด้วยซอสหอยซอสหอยนี่ใส่เยอะอยู่นะเอาจริง
กับ
อร่อยอะอร่อยมากอะแล้วคือหน้าตาคุณน่าทานแบบสุดๆแล้วค่ะ
จบ